รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรสบายสไตล์กองทุน รายการเพื่อเกษตรกรไทย 100% เราเจอกันทุกๆ วันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้าเวลาดีๆ แบบนี้ทางช่องไทยรัฐทีวี 32 ครับ และวันนี้ครับเช่นเคยนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับกลุ่มเกษตรกรสมาชิก ซึ่งวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กรุงเทพนี้เองครับ อยู่แถวคลองสามวา เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับกลุ่มสมาชิกที่เขาแปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรนั่นเอง แต่ผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปแล้วจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมกันได้ในรายการของเราในวันนี้ครับ และในช่วงแรกของเราครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบความเคลื่อนไหวของการทำงานของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในช่วงนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
การ แก้ปัญหาหนี้ของเกษตรกรสมาชิกเมื่อเป็นหนี้ภายใต้การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถึงปัจจุบันเนี่ยรายใดที่จะมาขึ้นทะเบียนหนี้องค์กรเขาจะต้องให้การ รับรองยืนยันเสร็จแล้วก็มาขึ้นทะเบียนแต่ที่ลงลึกไปมากกว่านั้นก็คือว่าเมื่อขึ้นทะเบียนแล้วเป็นหนี้ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิ์ เข้าไปการจัดการหนี้โดยกฎหมายกองทุนไม่ว่าจะเป็นการชำระหนี้แทน การซื้อทรัพย์ หรือล่าสุดก็คือการเข้าสู่โครงการปรับโครงสร้างหนี้ของเกษตรกรตามมติ คณะรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องให้องค์กรรับรองผมขอ ย้ำในภาพรวมนี้ครับว่า ภายใต้การเข้าไปแก้ปัญหาหนี้ที่มีกฎหมายเฉพาะเนี่ยกองทุนจัดการหนี้ก็คือจัดการหนี้ซึ่งเป็นหนี้เสียในสถาบันการเงิน ต่างๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารของรัฐธนาคารพาณิชย์หรือ นิติบุคคลอื่นที่คณะกรรมการกำหนดทั้งหมดที่จะเข้าไปจัดการได้โดยกองทุนต้องเป็นหนี้ ซึ่งเป็นหนี้เสียหรือว่าหนี้ NPL เสร็จแล้วหลักเกณฑ์วิธีการในแต่ละอันก็จะมีเงื่อนไขมีกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบเรื่องแรกผมย้ำอย่างนี้นะครับว่า แม้จะขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในขาที่จะต้องเข้าไปได้รับการจัดการหนี้นั่นก็หมายความว่าการตรวจสอบยืนยันในเรื่องคุณสมบัติ ของเกษตรกรในเรื่องของสถานะหนี้ในเรื่องของประเภทของหนี้เพราะว่าถ้าให้กองทุนชำระหนี้แทนเนี่ยต้องเป็นหนี้ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการเกษตรหรือถ้าไม่ใช่ต้องผ่านกระบวนการอุทธรณ์เป็นไปตามกฎหมาย ส่วนหนี้อื่นที่ไม่เข้าเกณฑ์รวมถึงเป็นหนี้ที่เกิน 2.5 ล้านเนี่ยยังไงเสียกองทุนก็ไม่สามารถ ชำระหนี้แทนได้ยกเว้นเกษตรกรเองเนี่ยจะมีภาระหนี้ซึ่งให้เราจัดการได้ให้กองทุนจัดการได้ภายในกรอบหลักการในการปฏิบัติผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเริ่มต้นตั้งแต่ ปี 2565 เป็นต้นมาปี 2566 67 ถึงปี 70 กองทุนจะมีแผนในเรื่องของการนำเอากลุ่มเป้าหมายเข้ามาใส่บรรจุในแผนงบประมาณอย่างกรณีตัวอย่าง กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ ก็ใน ขั้นที่ 1 ที่ผมได้เรียนว่าต้องมีการทำอย่างเป็นระบบก็คือ บทบาทหน้าที่ในการรับรองในการตรวจสอบคุณสมบัติในการยืนยันเนี่ย ท่านที่ขึ้นทะเบียนหนี้ไว้กับสำนักงานในสาขาจังหวัดใดคณะอนุกรรมการกองทุนจังหวัดซึ่งมีหน้าที่ในการคัดกรองแล้วก็เห็นชอบแผน ในการจัดการหนี้ก็หมายความว่าชื่อของท่านต้องอยู่ในแผนของแต่ละจังหวัดก่อน จากนั้นก็ถึงจะมาเข้าสู่กระบวนการขั้นที่ 2 ก็คือคณะกรรมการจัดการหนี้ก็จะมาพิจารณาอนุมัติ ในอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา 37/9 นี่คือกระบวนการขั้นตอนแต่ในวิธีปฏิบัติ ในขาลงก็คือเมื่อกรรมการจัดการหนี้อนุมัติและเสนอคณะกรรมการกองทุนเห็นชอบ การจะเข้าไป ชำระหนี้แทนหรือจัดการหนี้หรือซื้อทรัพย์รายใดเนี่ยกฎหมายว่าด้วยการเงินกำหนดไว้เลยว่าสำนักงานกองทุนจะต้องมีการ ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนเพื่อที่จะนำเข้าไปสู่วิธีการจ่ายเพราะเงินของกองทุนที่เข้าไปชำระหนี้แทนเนี่ยเป็นเงินงบประมาณการจ่ายเงินก็เป็นไปตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดและตามด้วยกฎหมายว่าด้วยวิธีงบประมาณด้วยดังนั้นเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับซึ่งเป็นความสำคัญก็คือที่มีการปรับปรุง ภายใต้พระราชบัญญัติกองทุนฉบับที่ 3 ปี 2563 เนี่ยระบุไว้ชัดว่ารายใดที่กองทุนจะเข้าไปจัดการหนี้ไม่ว่าจะชำระหนี้แทนหรือซื้อทรัพย์ หรือแม้แต่ในโครงการปรับโครงสร้างหนี้ก็แล้วแต่ กองทุน โดยสำนักงานสาขาจังหวัดและโดยเกษตรกรและองค์กรเนี่ยต้องเป็นผู้รับรองยืนยันให้เกษตรกรเหล่านั้นมาทำแบบเตรียมการเพื่อการฟื้นฟูซึ่งในแบบ ดังกล่าวเนี่ยเกษตรกรต้องกรอกรายละเอียดสำนักงานเป็นพยานแล้วก็กรรมการองค์กรก็คือกรรมการผู้ที่ ท่านเป็นสมาชิกในสังกัดจะต้องเป็นผู้รับรองยืนยัน
นโยบายของรัฐบาล ชุดปัจจุบันนะครับว่าในเรื่องของการพักชำระหนี้นะครับกองทุนฟื้นฟูของเราพร้อมที่จะดำเนินการ ซึ่งได้บรรจุไว้ในแผนงบประมาณปี 67 ในเบื้องต้นดังนี้นะครับ ในเรื่องของการ ชำระหนี้แทนพี่น้องเกษตรกรในปี 67 ของเรานะครับเราได้ ตั้งงบประมาณไว้นะครับอยู่ที่ 2,000 ล้านบาทเศษนะครับนอกจากนี้ยังมีกลุ่มที่ทรัพย์ถูกขายทอดตลาดหรือทรัพย์ NPA นะครับก็มีอยู่กว่า 680 กว่ารายนะครับก็จะของงบประมาณในการซื้อทรัพย์คืนอีก 500 ล้านบาทนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ที่ท่านเลขาสกายได้กล่าวไว้นะครับว่ามีเกษตรกรที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย 50,621 รายวันนี้ได้มารายงานตัวแล้ว 36,000 กว่ารายคิดเป็นประมาณ 75% นะครับก็อยู่ในกลุ่มที่เราจะต้องผลักดันต่อเพื่อให้การปรับโครงสร้างหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้สำเร็จรุ่ล่วงตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติไว้ไม่ว่าจะเป็นนโยบายหรือมาตรการในการแก้ปัญหาหนี้เรื่องอะไรก็ตามนะครับด้านไหนก็ตามถ้าเราไม่มีการฟื้นฟูอาชีพหลังการจัดการหนี้หรือหลังการพักชำระหนี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกษตรกรหนีไม่พ้นเรื่องของการเป็นหนี้เหมือนเดิมเพราะนั้นหัวใจสำคัญก็คือเราจะต้องนำเกษตรกรเหล่านี้เข้าสู่การฟื้นฟูอาชีพนะครับฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรนะครับหากท่านเป็นหนี้แล้วก็หนี้ของท่านไม่ว่าจะเป็นอยู่ในชั้นที่ ดำเนินคดีนะครับบังคับคดีขายทอดตลาดขอให้ท่านได้ เกาะติดสถานะการเป็นหนี้ของท่านนะครับหากมีความจำเป็นเร่งด่วนเดือดร้อนนะครับก็ขอให้มาแจ้งสำนักงานกองทุนฟื้นฟูของเราย้ำอีกครั้งท่านเลขาธิการได้ พูดไปเมื่อสักครู่ครับว่าการติดต่อกองทุนฟื้นฟูของเรานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไป เสียค่าใช้จ่ายให้ใครหรือเชื่อใครนะครับว่า จ่ายเงินแล้วจะได้รับการดูแลเรื่องหนี้ของท่านนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กองทุนฟื้นฟูเราไม่มีนโยบายที่สำคัญก็คือมาติดต่อกองทุนไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นการเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูถือว่าได้รับการคุ้มครองดูแลเรื่องหนี้สินและก็ได้รับการจัดการหนี้ตามหลักเกณฑ์ขั้นตอนที่เราได้กำหนดไว้อยู่แล้วนะครับก็ฝากนำเรียนพี่น้องเกษตรกรนะครับอย่าได้ไปหลงเชื่อใครก็ขอให้มาติดต่อสำนักงานกองทุนฟื้นฟูของเราเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาของท่านตามหลักเกณฑ์ขั้นตอนของกองทุนนะครับผม
ใน ช่วงสุดท้าย ของรายการที่สำนักงานกองทุน ด้วยความเป็นห่วงไปยังพี่น้องเกษตรกรสมาชิกที่เป็นองค์กรจำนวน 57,000 กว่าองค์กร และสมาชิกเกษตรกรเป็นรายจำนวน 5,200,000 กว่าราย แล้วก็ในจำนวน 5,200,000 กว่าเนี่ยเกือบ 10% เกิน 10% ประมาณ 540,000 ที่มาขึ้นทะเบียนหนี้เนี่ย ก็ขอเรียนว่าหลักกองทุนฟื้นฟูก็คือการฟื้นฟูอาชีพโดยองค์กรซึ่งกฎหมายให้รวมกลุ่มขณะนี้ 54,000 กว่าองค์กรเนี่ยมีประมาณ 22,000 องค์กรที่เข้าถึงการใช้สิทธิ์ในกระบวนการฟื้นฟูภายใต้การรวมกันตามกฎหมายฉบับนี้ ส่วนที่สำคัญก็คือที่ขึ้นทะเบียน ว่าด้วยการฟื้นฟูเนี่ยกองทุนได้จัดทำระบบ ให้สอดคล้องกับแนวทางในการพัฒนาอาชีพ ก็คือการจัดทำเป็นโครงการเพื่อขอรับงบประมาณตามกฎหมายว่าด้วยวิธีงบประมาณ ตลอดระยะเวลาซึ่งเรานำเสนอผ่าน รายการของทีวีช่องนี้ก็คือนำเอาผลความสำเร็จของการฟื้นฟูอาชีพนำเอาอาชีพที่พี่น้องเกษตรกรแต่ละองค์กรในแต่ละภูมิภาค ในแต่ละจังหวัดในแต่ละกลุ่มจังหวัดขึ้นมานำเสนอให้ ผู้ชมรายการได้เห็นว่าเป็นความสำเร็จขององค์กรซึ่งได้รับการสนับสนุนด้านการฟื้นฟูจากกองทุนฟื้นฟูเข้าไปทำและถือว่าเป็นองค์กรต้นแบบที่จะสามารถนำไปเป็นรูปแบบได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำแบบเดียวกันหรือวิธีเดียวกัน ในช่วงสุดท้ายของรายการนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณไปยังสถาบันเจ้าหนี้ไม่ว่าจะเป็นธนาคารของรัฐ ธนาคารพาณิชย์นิติบุคคล หรือสถาบันเกษตรกร ทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งท่านได้ให้ความร่วมมือกับกองทุน ในการให้กองทุนเข้าไปชำระหนี้แทน ในการให้กองทุนเข้าไปซื้อทรัพย์ หรือแม้แต่ให้กองทุนเริ่มดำเนินการโครงการปรับโครงสร้างหนี้ตามมติคณะรัฐมนตรี 14 มีนาคม 2566 เป็นต้น ซึ่งเรื่องเหล่านี้หากไม่ได้รับความร่วมมือกับเจ้าหนี้ก็ไม่สามารถจะดำเนินการได้ และที่สำคัญก็คือเกษตรกรผู้เป็นสมาชิกเองก็ต้องร่วมมือกับกองทุน ในพื้นที่เพื่อที่จะร่วมกันในการแก้ปัญหา ขอให้กองทุนฟื้นฟู ซึ่งเป็นกฎหมายที่ตั้งขึ้นมาโดยการมีส่วนร่วมของพี่น้องเกษตรกรได้เป็นที่พึ่งต่อไป และที่สำคัญกรรมการ กองทุนชุดที่ 7 ได้ครบวาระไป เมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา แล้วก็ภายใต้กฎหมายกำหนดไว้ว่ากรรมการเมื่ออยู่ครบวาระ 4 ปีแล้วเนี่ย นับตั้งแต่ วันครบวาระ 90 วันกองสำนักงานกองทุนต้องดำเนินการให้ได้มาซึ่งกรรมการชุดใหม่ ก็ขอเรียนว่า วันนี้ซึ่งขณะที่ทำบันทึกรายการเนี่ยสำนักงานกองทุนเปิดรับสมัครกรรมการผู้แทนเกษตรกร ทั้ง 20 ท่านจาก 4 ภูมิภาค ภาคเหนือจะมีผู้แทนได้ 5 ท่าน ภาคกลางมีได้ 4 ท่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีได้ 7 ท่าน และภาคใต้มีได้ 4 ท่าน ทั้งหมดนี้จะต้องดำเนินการเลือกตั้งและตามกฎกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเป็นผู้ลงนามประกาศผลการเลือกตั้ง เช่นเดียวกันกรรมการอีกส่วนหนึ่งก็คือกรรมการ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งสำนักงานกองทุนก็จะดำเนินการ สรรหาตามประกาศหลักเกณฑ์ เพื่อที่จะนำเสนอ ท่านรองนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบประกาศเป็นกรรมการตามกฎหมายว่าด้วยกองทุน ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงจะต้องดำเนินการให้ได้มาซึ่งกรรมการชุดใหม่ภายใน 90 วัน นั่นคือภายในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 ก็ขอใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งกรรมการผู้แทนเกษตรกร ซึ่งจะเข้ามาทำหน้าที่ทั้งในส่วนคณะกรรมการบริหาร ทั้งในส่วนคณะกรรมการจัดการหนี้ตามบทบาทหน้าที่ที่กฎหมายว่าด้วยกองทุนกำหนดให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ คณะกรรมการบริหาร และคณะกรรมการจัดการหนี้เกษตรกรต่อไปครับขอขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครแบบนี้นะครับก็ต้องมาพูดคุยกับผู้ที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรสมาชิกที่กรุงเทพกันครับและวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากพี่อธิพัฒน์ก้อวงหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขากรุงเทพมหานครกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่พัฒน์ครับอยากจะให้พี่พัฒน์นะครับพูดถึงนะครับการทำงานนะครับของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขากรุงเทพมหานครที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรสมาชิกเป็นยังไงบ้างครับ
เกษตรกรในพื้นที่กทมเนี่ยมีเป็นแสนคนนะคะไม่น้อยเลยค่ะแล้วก็พื้นที่ทำนาก็คือเป็นแสนไร่เหมือนกันนะคะแต่ว่าในสัดส่วนของการเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูนั้น ยังถือว่ายังน้อยอยู่นะคะที่เราดูแลอยู่เนี่ยมีอยู่128องค์กรค่ะ
อืม ครับ
หมื่นกว่ารายเองค่ะ
แล้วในเรื่องของการดูแลเกษตรกรสมาชิกนะครับในกรุงเทพมหานครแตกต่างจากที่จังหวัดอื่นๆไหมครับ
โอ้ก็ถือว่าต่างอยู่เยอะนะคะพื้นที่แคบแล้วก็กลุ่มเกษตรกรก็100กว่ากลุ่มคนก็หมื่นคนแต่ว่ามันยากตรงไหน
อืม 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 อืม
เราต้องหาเขาให้เจอค่ะมันตรงเนี้ยค่ะพี่น้องเกษตรกรในเขตกทมยังเป็นพี่น้องเกษตรกรที่เขาเรียก
อืม
ขาดโอกาส
ก็ยังขาดโอกาสด้วยเหมือนกัน
ก็ยังขาดโอกาสที่จะเข้าถึง งบประมาณภาครัฐหรือว่าการช่วยเหลือภาครัฐอยู่เหมือนกันค่ะในส่วนนี้
อืม อย่างกองทุนก็ต้องเข้าไปเขาเรียกว่าช่วยเหลือหรือเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
อืม
นั่นหมายความว่าการทำงานรูปแบบของในส่วนของจังหวัดกับกทมไม่ได้ต่างกันเลย
อืม อืม
เรายังคงต้องไปหาพี่น้องเกษตรกร เรายังคงจะต้องไปสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น
อืม
เงินงบประมาณเงินทุนองค์ความรู้หรือว่าในส่วนของในเรื่องของ
อืม
เทคโนโลยีหรือว่าในเรื่องของการหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการผลิตการรวบรวมการแปรรูป
อืม
หรือแม้กระทั่งเรื่องการตลาดอันนี้น่าแปลกใจมากค่ะ
แล้วในแผนงานในเรื่องของปีหน้านะครับปี 67 เรามีการวางแผนที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องเกษตรกรสมาชิกที่กรุงเทพยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็คือว่าในส่วนของการฟื้นฟูอาชีพเนี่ยเราก็เข้าไปถึงกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะคะแล้วก็กลุ่มที่สนใจเนี่ยจะเสนอแผนโครงการเนี่ยเรามีการประชุมมีการอบรมแนะนำเรื่องวิธีการจัดทำแผนโครงการ
ครับ
ก็คือทำยังไงจะให้กองทุนสามารถสนับสนุนงบประมาณให้พี่น้องเกษตรกรไปผลิต ไปรวบรวมไปแปรรูปไปในถึงในเรื่องของการตลาดได้ ที่สำคัญก็คือเราจะเน้นย้ำเลยว่าตลาดต้องนำการผลิตทำแล้วจะต้องไม่เสี่ยงขาดทุน
อืมครับผม
ทำแล้วต้องได้ขายแน่นอนเนี่ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทราบมาว่าในช่วงที่ใกล้ๆจะถึงนี้นะครับก็จะมีการเลือกตั้งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เร็วๆนี้นะคะในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 จะมีการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรค่ะเป็นการเลือกตั้งทั่วประเทศนะคะโดยแบ่งเขตการเลือกตั้งเป็น
อืม ครับ
4 เขต 4 ภูมิภาคค่ะ
ครับพี่พัฒน์ครับแล้วเรามีการเลือกตัวแทนให้กับพี่น้องเกษตรกรทำไมครับ
ตัวแทนที่เราจะเลือกไปเนี่ยเขาจะคุยเฉพาะปัญหาเกษตรกร
อืม
การเลือกตั้งทั่วไปหรือสสเขาจะคุยปัญหาของทุกกลุ่มคนทุกอาชีพแต่การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งของผู้แทนเกษตรกรเขาจะคุยเฉพาะปัญหาพี่น้องเกษตรกรนั่นหมายความว่า จะใกล้ชิดกับพวกเรามาก
อืม
นะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการทำมาหากินอาชีพของเราที่เราทำอยู่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
จะได้ มีตัวแทนที่จะไปพูดในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับอาชีพเกษตรกรของเรานั่นเองนะครับผมอยากจะให้พี่พัฒน์นะครับได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรสมาชิกหรือพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ชมรายการของเราอยู่นะครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเพื่อขอรับสนับสนุนเงินงบประมาณหรือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะติดต่อได้ตามที่อยู่ที่จะขึ้นที่หน้าจอได้เลยค่ะ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่พัฒน์มากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆนะครับกับเรานะครับแล้วก็คุณผู้ชมในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับความสบายได้มีอยู่จริงครับเป็นความสบายที่มาจาก เจ้านี่เลยครับผมลูกประคบนั่นเองครับแล้ววันนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับผู้ที่แปรรูปลูกประคบนี่เลยครับผมนั่นก็คือคุณแม่พยอมปัญญาคำครับประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรสมุนไพรแปรรูปกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ คุณแม่พยอมครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
โอ้อยู่ข้างหลังผมนี่เองโธ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเจอคุณแม่แบบนี้นะครับก็ต้องพูดถึงที่มาที่ไปนะครับของกลุ่มของเรานะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงครับคุณแม่ครับ
ที่มาที่ไปคือสามีเรียนแพทย์แผนไทยค่ะสูตรของสมุนไพรไทยของเบลูประคบนี่คือได้จากสามีค่ะ
กลุ่มของเรานี่มีประมาณกี่คนครับ
50 คนค่ะ
ประมาณ50 คน
ค่ะ
รู้จักนะครับกับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรแบบนี้เราไปรู้จักได้ยังไงครับ
เราได้รวมกลุ่ม50 คนนี่ไปยื่นที่ของกองทุนนะคะ 50 คนแรกก็มารวมกลุ่มทำตรงนี้ขึ้นมาก็ประมาณ12
ครับ
คนนะคะ
คุณแม่ครับแล้วคุณแม่ได้การสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูมาเป็นงบอะไรนะครับ
งบอุดหนุนค่ะได้มาซื้อวัตถุดิบมีการแปรรูปอะค่ะ
ครับตอนที่ได้มาแล้วได้
30,000 บาทค่ะ
มา 30,000 บาทนะครับในการที่จะเอามาซื้อวัตถุดิบต่างๆนะครับที่จะมาทำแปรรูปนะครับเป็นลูกประคบแบบนี้นั่นเองนะครับแหมอยากจะเห็นแล้วนะครับว่าเจ้าลูกประคบนะครับที่มาเป็นมัดๆก้อนๆแบบนี้นะครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยติดอกติดใจ
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นหอมๆนะครับรู้สึกว่าทำให้สบายมากเวลาเรานวดแบบนี้นะครับ
เวลานวดก็สบายเห็นไหมคะสบายไหมคะ
อยากจะเห็นที่มานะครับของเจ้าลูกประคบแบบนี้นะครับคุณแม่พยอมพาผมไปดูวิธีการทำหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
งั้นเดี๋ยว เราไปกันเลยครับ ข้างในเลยเหรอครับแม่
ค่ะเชิญค่ะ
นี่ก็คือคุณหมอหัสมานะครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็คือผู้ที่นำสูตรมาให้คุณแม่ใช่ไหมครับในเรื่องของลูกประคบแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับส่วนผสมของลูกประคบมีอะไรบ้างนะครับ
ตัวหลักๆก็คือไผ่แล้วก็ขมิ้นอ้อยขมิ้นชันตะไคร้ผิวมะกรูดนะฮะแล้วก็เถาวัลย์เปรียงเถาเอ็นอ่อนพวกนี้ทำให้เส้นหย่อนให้แก้กันพวกอักเสบก็คือพวกตัวไผ่เนี่ยจะลดการอักเสบปวดบวม
อยากจะเห็นนะครับในเรื่องของวิธีการทำแล้ว ใครพาผมไปดีคุณแม่ดีไหมครับผม
ค่ะคุณแม่ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่พาผมไปดูหน่อยวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยว้าวอยู่ตรงนี้นั่นเองนี่คือส่วนผสมนะครับของลูกประคบของเราใช่ไหมครับคุณแม่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสมุนไพรส่วนผสมต่างๆอย่างนี้คุณแม่ได้มาจากไหนครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้อะค่ะอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ เสร็จแล้วเราไม่พอใช้เราก็จะรับกลุ่มเครือข่ายด้วยและ ร้านของที่เป็นแพทย์แผนไทยเพราะว่าการที่รับจากร้านแพทย์แผนไทยนี่คือเขาจะดูว่าสมุนไพรที่ปลูกเนี่ยมันจะครบปีไหมหรือว่าสมุนไพรเนี่ยอ่อนหรือว่าแก่เราต้องคัดตัวนี้ค่ะคัดด้วยสมุนไพรค่ะ
ก็แปลว่าส่วนผสมต่างๆต้องเขาเรียกว่าได้เกรดที่เราต้องการมีเรื่องของอายุของเขาความแห้งความชื้นต่างๆนะครับต้องได้ตามที่เราต้องการด้วยใช่ไหมครับ
คือเป็นแพทย์แผนไทยใช่ค่ะ ให้ได้ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ถูกค่ะ ถูกค่ะค่ะ
แต่ก็ต้องมาแปรรูปกันทุกๆส่วนนะครับในที่เป็นสมุนไพรของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากเห็นแล้วนะครับในการที่จะทำนะครับเราใส่ส่วนผสมยังไงบ้างเดี๋ยวคุณแม่พาผมไปดูหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่พยอมครับและตรงนี้นะครับก็คือขั้นตอนการทำแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือนี่ตรงนี้คือส่วนผสมที่เราจะทำลูกประคบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่คือส่วนผสมนะคะที่คุณหมอพูดไปทั้งหมดอะค่ะอันนี้นะคะเสร็จแล้วก็มาผสมคลุกเคล้ากันในรูปอันนี้นะคะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นแบบที่เราผสมเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม
ตัวนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาไปชั่ง
ที่เราแปรรูปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยค่ะตัวส่วนผสมที่เราคลุกเคล้าแล้วนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอาไปชั่ง200กรัมค่ะต่อหนึ่งลูกค่ะ
200 กรัมต่อ 1ลูกนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละ นี่คือความสบายที่จะเกิดขึ้นนะฮะมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับผม นี่ส่วนผสมสมุนไพรนะครับที่ใส่เข้าไปนะครับแต่เขาบอกว่าจริงๆนะครับในการทำเนี่ยมันคือมันตอนที่ช่วงมัดนี่คือยากมากใช่ไหมครับ
ก็จะยากค่ะเพราะต้องชินกับ การมัดอะค่ะ
ต้องมือโปรสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ ใช่ค่ะ
ครับเพื่อได้ความสวยด้วยใช่ไหมครับ
วิธีการมัด ใช่ค่ะ อันนี้คือมัดการมัดด้ามนะคะ
ครับ
การมัดด้ามให้สวยตกแต่งให้สวยคือว่าให้คุณหมอที่เขาจะประคบให้คนไข้อะค่ะแต่ละคนนะคะตรงนี้
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับในการใช้งานเหมือนกันนะ
ส่วนสำคัญเลยค่ะค่ะเหมือนการมัดรอบแรกอะมัดลูกอะค่ะต้องให้แน่นมัดด้ามก็ต้องให้แข็งแรงเพื่อให้พร้อมที่จะจับได้เพราะเวลาตอนนึ่งเรามามันจะร้อน
ครับ อือฮึ อืม ครับผม อืม อือฮึ
เราก็ต้องใช้จับบางครั้งร้อนเกินไปต้องเอาผ้าหุ้มนิดนึงเพื่อการจับมันจะได้ไม่ร้อนมืออะค่ะ
อืม ครับผม
ตรงนั้น
ในการใช้งานก็สามารถเอาถ้ามันร้อนเกินไปก็สามารถเอาผ้ามาหุ้มอีกทีหนึ่งได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำคัญเลยค่ะตรงนั้นค่ะ
ตรงที่เราจับ
ค่ะสำคัญเลยค่ะ
จริงๆแบบนี้เราก็นวดเองได้ใช่ไหมครับนวดเอง
ได้ค่ะเราตรงไหนที่เราถนัดเราก็นวดเองได้ตรงไหนที่ไม่ได้ก็ต้องหาคนนวดให้ค่ะ
ครับ หรือ มีฟงมีแฟนมีลูกมีหลานน่ะอันนี้เลยครับสบายเลยนะครับ
อาใช้ได้ค่ะใช่ค่ะ
แจ๋วเลยทีเดียวก็จะได้ลูกประคบแบบนี้นะครับที่มัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
คุณแม่พยอมครับจากที่การใส่แพ็กเกจสวยๆแบบนี้แล้วนะครับเราขายอยู่เท่าไหร่ครับ
ลูกละ70 บาทค่ะ
ลูกละ70 บาทแล้วอย่างนี้คุณแม่ขายที่ไหนบ้างนะครับแบบนี้
ขายส่งอะค่ะขายส่งตามโรงพยาบาลที่มีออเดอร์
อืม
ตามร้านนวด
อืม
แล้วก็เกาะสมุยค่ะ
โอ้โฮขายหลายที่เลยนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับจากที่เราได้งบมา 30,000 จากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับตอนนี้เราขายไปได้สักกี่ลูกแล้วครับแม่ครับ
หลายแสนลูกแล้วค่ะ
โอ้ฮะ
ค่ะ
หลายแสนลูก
ค่ะ
โอ้โฮ ลูกละ70หลายแสนลูกเอาไปคำนวณกันเองแล้วกันนะครับโอ้โฮต้องบอกว่าจากการที่เราได้งบอุดหนุนมา
ค่ะ
30,000 บาทจากกองทุนฟื้นฟูนะครับแบบนี้นะครับเราสามารถต่อยอดนะครับสามารถสร้างรายได้สร้างกำไรเพิ่มมากขึ้นได้อีกโอ้มากเลยทีเดียวนะครับคุณแม่ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
แบบนี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นการพัฒนานะครับในเรื่องของด้านอาชีพให้กับ ตัว เกษตรกรสมาชิกของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ทำให้กลุ่มของเรานะครับพัฒนาต่อไปและก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับใน 30 ตอนที่ผ่านมาจะทำให้เราได้เห็นถึงการทำงานอย่างไม่ย่อท้อที่จะเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหารวมถึงพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไม่มีวันสิ้นสุดครับเพราะความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรไทยเป็นเหมือนดั่งหัวใจของการทำงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่จะทำให้กับพี่น้องเกษตรกรตลอดไปครับและสำหรับซีซั่นหน้านะครับของรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุนของเราจะมีเรื่องราวของเกษตรกรแบบไหนจะเป็นเรื่องราวในแง่มุมใด ติดตามชมกันได้อีกไม่นานเกินรอครับ สำหรับวันนี้ครับผมใหญ่ศิระแพทย์รัตน์ครับและก็ทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ เร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ